สวัสดีครับ กลับมาพบกับช่อง bpp channel นะครับ หลังจากที่เราได้น้องหยกเขียวนะครับ เป็น Yamaha Grand Filano มาใช้ได้ หก เดือนนะครับ ขณะนี้เลขไมล์ของเราขึ้นไปที่ สามพันห้าร้อย กิโลแล้วนะครับ สามพันห้าร้อยเจ็ดสิบห้า กิโลนะครับ กับระยะเวลา หก เดือนนะครับ ซึ่งรถคันนี้นะครับ เราได้ใช้นะครับขับไปทำงานนะครับ ระยะทางประมาณ ห้า กิโลเมตรนะครับ ไปไปกลับก็ สิบ กิโลเมตรนะครับ โดยเมื่อตอนที่เรานำรถไปเข้าศูนย์เช็คระยะ หนึ่งพัน กิโลเมตรแรกนะครับ ช่างที่ศูนย์ได้แนะนำว่าหากครบกำหนด สามพัน กิโลนะครับ ให้ทำการล้างห้องเผาไหม้นะครับ โดยซึ่งห้องเผาไหม้เนี่ยหากเราใช้ไปนานๆมันจะมีคราบเขม่ามาติดนะครับที่ห้องเผาไหม้แล้วก็บริเวณหัวฉีดบริเวณวาล์วไอดีไอเสียนะครับ ก็ให้ทำการเติมน้ำยาล้างห้องเผาไหม้นะครับ ซึ่งวันนี้นะครับเราก็ได้เดินทางไปที่ศูนย์นะครับ เพื่อซื้อน้ำยาสำหรับเติมล้างห้องเผาไหม้เครื่องยนต์มาแล้วนะครับ โดยเมื่อเช้านี้นะครับเราได้ไปซื้อนะครับผลิตภัณฑ์ทำความสะอาดห้องเผาไหม้นะครับ Yamalube Carbon Cleaner นะครับ ซึ่งเป็นผลิตภัณฑ์ที่ผลิตในประเทศสหรัฐอเมริกานะครับ ก็เป็นขนาด เจ็ดสิบห้า มิลลิลิตร ราคาที่ศูนย์นะครับ เจ็ดสิบห้า บาทนะครับสำหรับผลิตภัณฑ์ตัวนี้นะครับข้อแนะนำก็คือให้เติมลงในน้ำมันเบนซินนะครับ ที่เป็นเชื้อเพลิงของรถ Yamaha Grand Filano นะครับ ในอัตรา หนึ่ง ขวด เจ็ดสิบห้า มิลลิลิตร ต่อน้ำมัน สาม ลิตรครึ่งถึง ห้า ลิตรนะครับ โดยช่างที่ศูนย์นะครับได้แนะนำเพิ่มเติมว่าให้เติมตอนที่รถน้ำมันเหลือน้อยนะครับ เติมไป หนึ่ง ขวด แล้วจึงเติมน้ำมันเบนซินตามลงไปนะครับ ให้ได้ปริมาณ สาม ลิตรครึ่งถึง ห้า ลิตรนะครับ แต่ว่า Yamaha Grand Filano ของเราถังน้ำมันจุ สี่จุดสี่ ลิตรนะครับ เดี๋ยวเราก็เติมน้ำมันกลับไปให้เต็มนะครับ เดี๋ยวเราไปดูวิธีการเติมกันเลยครับ ครับ และสำหรับตัวยามา Yamalube Carbon Cleaner นะครับ ตัวนี้จะเป็นฝาฝากดเปิดนะครับ คือกดก่อนนะครับ กดกดล็อกแล้วก็เปิดนะครับจะมีซีลนะครับ ปิดอีกหนึ่งชั้นนะครับเอากุญแจ หลังจากนั้นเราก็เติมลงในถังนะครับ ครับเติมลงในถังนี่นะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวต้องใช้กลวยดีกว่านะครับ <laughs> ตัวนี้รูมันเล็กแล้ว รูเติมมันอยู่ลึกนะครับเดี๋ยวเราไปเอากลวยมานะครับ ตรงนี้เป็นกลวยนะครับ เราเติมหนึ่งขวดเลยนะครับสำหรับน้ำมันสามลิตรครึ่งถึงห้าลิตรนะครับ น้ำมันเป็น น้ำยาเป็นสีใสๆเลยครับ นะครับ แล้วก็เติมน้ำมันตามลงไปนะครับ ตัวนี้ที่ผมใช้เป็นน้ำมัน แก๊สโซฮอล์นะครับแก๊สโซฮอล์เก้าสิบห้านะครับ ครับและในขณะนี้นะครับน้ำยาขจัดคราบ ในห้องเผาไหม้ได้ผสมลงไป กับถังเชื้อเพลิงแล้วนะครับถังน้ำมันเชื้อเพลิงแก๊สโซฮอล์เก้าสิบห้าจำนวน สี่จุดสี่ ลิตรนะครับ ซึ่งผลลัพธ์ที่ได้นะครับเราก็ ไม่สามารถมองเห็นเป็นรูปธรรมได้นะครับเพราะว่ามันอยู่ด้านในห้องห้องเผาไหม้นะครับ ซึ่งจะ ทราบผลอีกทีนะครับหากรถเรานะครับ มีเหตุจำเป็นต้องเปิดฝาสูบนะครับเราก็จะสังเกตได้ว่า ห้องเผาไหม้เราไม่มีเขม่าตามที่โฆษณาไว้หรือเปล่านะครับ ครับและสำหรับท่านที่ชื่นชอบคลิปนี้นะครับก็สามารถกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่อง bpp channel ได้นะครับเพื่อท่านจะได้เป็นคนแรกนะครับที่มองเห็นคลิปเวลาช่องได้อัปโหลด คลิปใหม่ๆลงไปนะครับสำหรับวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณครับ